จึงนอบน้อม
โปรดวางอาวุธ หยุดผู้ วาม โยนทิ้ง เธอความ คับแค้น จับมือปองดอง สองดินแดน รักกันแฟน อูฟู
สะทกสะเทือน มาสะเถิงพ่อมึงต้องเจอความเจ็บ แผลแค้นที่สร้างอย่างอักเสบขอตามไปเก็บกอบกู จะไม่ทำตาม อย่างไม่ตี ไม่อาจญาตีศัตรู
เสด็จพี่ เสด็จพี่อย่านะ อย่า อย่าไปนะ
เมธาวีก็พยายามฉุดเอามัสวินหนีไป
เมธาวี
กระหม่อมฉันแก้ปัญหาทุกอย่างแล้ว ศึกสงคราม จบสิ้น เพราะข้าพเจ้ายกทัพ ไปรับศึกเอาไว้ ด้วยยามนี้ข้าศึก ล่าถอย ไปพ้นขอบคณเสมา พระองค์จงวางใจได้ ไม่เกิดศึกขึ้นแล้วพี่ยะค่ะ
ชะไหน ใหญ่เมื่อครั้งจะกีทากองทัพ มีคนเอ่ยปาก บอกว่าอีหน้านี้แหละ จะเป็นผู้ตั้งกองทัพเอง <laughs> ชลอยคงมีพระเอกขี่ม้าขาวไปช่วย ถึงได้มีชัยชนะ ไม่งั้นวงสวรรค์ จะเป็นเช่นไรกัน มัสวิน ถ้าเกิดสงครามขึ้นภายหน้า กี่สิบครั้งก็แล้วแต่ แผ่นดินวงสวรรค์จะเป็นเช่นไร
พ่อต้องเสียเมียผู้ชมที่รับครับคนกลางอย่างมัสวินต้องหนักใจ
อับจนปัญญา พา โย เหมือน โลกทั้งโลกถล่ม ดังน้ำ ท่วมปากอยากคลายปม วิตรก โศกตรม ตันตื่น ยุ่งยากอีกยาว สาวใหญ่ ที่แทบ จะไร้ จุดยืน
นี่ฉัน มัสวินมัสวินอยู่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมัสวินมัสวินอยู่ไหน
มีคนลอบทำร้ายเรา
แต่พ่อมัสวินมัสวินอยู่ไหนเนี่ยมัสวินโอ๊ย คุณ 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 ของคุณหล่นอยู่นี่เสด็จพ่อ
เมธาวี
เกิดอะไรขึ้น เสด็จพ่อนี่มันอะไรกันคะเสด็จพ่อบาดเจ็บ เสด็จพ่อ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นไหมคะ
มึงคิดลอบทำร้ายกู ถ้าเช่นนั้น ทหาร นำตัวไอ้เมธาวี ไปประหารชีวิต
ช้าก่อน นี่มันเรื่องอะไรกันพระบิดา ถึงกับฆ่ากับแกงเลยเหรอ เขาคือเมียลูกพี่ค่ะ จะฆ่าเขาไม่ได้
แต่เมียเจ้า มาทำร้ายพระบิดา ถึงเลือดตกยางออก หลักฐานภายในมือมัน นั่นก็คือมีด พร้อมผ้าที่โพกหัวเอาไว้ ได้ เรื่องนี้พ่อจะไม่ยุ่ง ในเมื่อเจ้าเป็นผัวและเมียกัน เจ้าต้องติดตัดตัดสินความให้พ่อ
ไม่นะ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยมัสวิน เราไม่รู้จริงๆนะ
พี่ขอโทษจริงๆ ที่ผิดเอง ที่พาเจ้า จากบ้านจากเมือง อันแสนจะมีความสุข มาตกนรกทั้งเป็น ในแผ่นดินของพี่ ถ้าพี่เป็นเจ้า คงตัดสินใจ ไม่ต่างกับเจ้าเป็นแน่ ยอดรักเจ้าเอ๋ย คนเราทุกคนย่อมมีขีดจำกัด พี่เข้าใจเจ้า ในสิ่งที่เจ้าทำวันนี้ หลักฐานในมือนั้น ทั้งผ้าและมีดอยู่ในมือของเจ้า มันยากนักที่จะปฏิเสธได้ ถ้าเกิดยังมีพี่อยู่ ไม่ว่าใครหน้าไหน จะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ทำลายเจ้าไม่ได้ พี่จะปกป้องดูแลเจ้าเอง แต่เจ้าต้องยอมรับ ในสิ่งที่มันเกิดวันนี้ เพื่อโทษหนักจะกลายเป็นเบา
มัสวิน เรารู้จักกันมานานเรารักกันมานาน นิสัยใจคอของเรา เธอย่อมรู้ดีกว่าใครในที่นี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะต้องทำแบบนี้เพราะเราเลือกเธอแล้ว เราโดนใส่ร้ายเราโดนใส่ร้ายจริงๆ
ใช่ว่าพี่สิ้นรักเจ้าแล้วก็หาไม่ แต่มันคือทางเลือกที่ดีที่สุด ถ้าเจ้าไม่ยอมรับเจ้าต้องตายแน่ แต่ถ้าเจ้ายอม โทษหนักจะกลายเป็นเบา พี่จะไม่ทอดทิ้งเจ้า
แต่ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆมัสวินฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ
เมธาวี ยอมรับเถอะเจ้าจะฆ่าพ่อพี่ใช่ไหม
ไม่เราโดนใส่ร้ายเราไม่ได้ทำนะ
เจ้าทำแน่
ไม่ได้ทำ
เจ้าทำ
เราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำ
เจ้าทำ บอกว่าเจ้าทำไง เฮ้ยอีเมียฉันเลย
คำว่าเมียเฉลย หลุดมาจากปากของมัสวิน เมธาวีก็ตกใจมัสวินก็ตกใจครับ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ตั้งใจ อภัยให้พี่เถิด
ทำไมอะ เรายังดีไม่พอใช่ไหม เรารักเธอไม่พอใช่ไหม เราทิ้งทุกอย่างเลย ยอมตัดพี่ตัดน้อง ทิ้งทุกคนที่รักเรา เรามาใช้ชี วิตอยู่กับเธอ เพราะว่าเรารักเธอเราเลือกเธอแล้ว เธอคือคนคนเดียวที่จะปกป้องเราได้ คำพูดที่เรากลัวมากที่สุด วันนี้มันมาถึง ใครในแผ่นดินนี้จะดูถูกเรา ด่าเราว่าเมียเฉลยเราไม่เคยใส่ใจเลย แต่คนที่เรารักมากที่สุด พูดเต็มปากเต็มคำ ว่าเมียเฉลย แล้วเราจะอยู่นี่ทำไมอ่ะ เราจะดันทุลังไปอีกทำไมอ่ะ พอสักที เราไม่ไหวแล้ว เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ในเมื่อเธอไม่เห็นคุณค่าความรักของเราเลย เอาหัวใจของเธอคืนไป แล้วเอาหัวใจของเราคืนมา ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า อย่าได้เจออย่าได้เจอกันอีก
เมธาวี
เมธาวีหนีมัสวินไปซะแล้ว
เอาเธอมัสวิน